มิลีนมาเร็วๆมาร้องเพลง มิลีนมาเร็วๆมาร้องเพลง อืม
เริ่มจุดหาหัวใจ
อืม
ไป ไล่ไล่ละลอยไปให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเลยลำบากขึ้นกระสูงก็เลยลำบากเริ่มจุดหาหัวใจ ไปไล่ไล่ละลอยไป
โอ้โหลอยสูงมากเลย
ให้ความรัก พัดพาฉันไป
อืม
ตัวฉันก็เลยลำบากขึ้นกระทุงก็เลยลำบาก
อือหือ
เริ่มจูดท้าหัวใจ
อ่ะฟอนสวย อ่า ร้องเลย มิลีน <laughs> ร้องเพลง <laughs>
ให้ความรักพาพาฉันไป
ว้าวเป็นมือ
ตัวฉันเป็นลำบากขึ้นกระสูงก็เลยลำบาก เริ่มจุดหาหัวใจตัวฉันก็เลยลำบากขึ้นกระสูงก็เลยลำบาก
เริ่มจะนะ
เริ่มจุดหาหัวใจ
อ่ะฟอนด้วยค่ะ
ไป ละละละลอยไปให้ความรักพับพาฉันไป ตัวฉันเลยลำบากขึ้นกระสูงก็เลยลำบากเริ่มจุดหาหัวใจ ไปละละละลอยไปห้ามละพับพาฉันไป